คุณวุฒิชัยครับผมรณกิจจาก Mitihoon ครับ
คุณรณกิจสวัสดีครับวุฒิชัยครับผม
คุณวุฒิชัยสวัสดีครับครับขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับที่มาเข้ารายการสดกับเราเช้านี้นะครับคุณวุฒิชัยครับ
ขอบคุณครับ
ครับในช่วงในช่วงระยะ นี้เนี่ยแหมหุ้น GEL ก็ถือว่า ร้อนแรง แล้วก็เมื่อวาน GEL ก็มีการแจ้งข่าวออกมา ถึงเรื่องของการเข้าไปซื้อหุ้น บริษัท Precast บริษัทหนึ่งในอัตราส่วน ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
เล่าให้เราฟังนิดหนึ่งครับบริษัทดังกล่าวเป็นบริษัทลูกของพฤกษานะฮะ
ใช่ครับเป็นของปรึกษาโฮลดิ้งนะครับก็
เราเข้าไปถือ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เล่าให้ฟังนิดนึงว่าบริษัทดังกล่าวเนี่ย ทำธุรกิจอะไรบ้างครับ
ได้ครับก็ของพฤกษาโฮลดิ้งก็เป็นบริษัทที่มีดำเนินการทางด้านพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับ
ครับ
แล้วก็ส่วนที่เขาใช้ในการสร้างบ้านหรือคอนโดของพฤกษาเนี่ยเขาก็จะใช้ระบบ precast
ครับ
นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ย เขาแตกลายออกมาเป็นบริษัท Inno Precast ก็คือ set up บริษัทนี้ขึ้นมาเพื่อจะให้ทำ precast ทั้งหมด
ครับ
นะครับตัวบริษัทนี้เป็นโรงงานที่มีเป็น fully automated machine นะครับมี
ครับ
capacity อยู่ประมาณ สี่จุดสี่ ล้านตันต่อปีซึ่งถือว่าเป็นใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะตอนนี้
ใหญ่ที่สุดของเอ่อของพวก Precast นี่เขาใหญ่ที่สุดแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า
GEL เองก็ทำ precast มานานพอสมควรครับเราก็มีเป็น specialist ทางด้านนี้แต่โรงงานของเราเนี่ย
ครับ
ปัจจุบันเราเสิร์ฟได้อยู่ประมาณ แปดแสน ตารางเมตร
ครับ
นะครับแล้วก็เราเองก็ มียอดขายที่เราไม่สามารถ เสิร์ฟได้
อืม
นะครับเพราะว่าเรา ตัว capacity ของเราเนี่ยมันมันเราใช้เต็มกำลังการผลิตแล้วนะครับ
ครับ
เราจะต้องไปซื้อจากข้างนอกมาขายกับลูกค้าของเราอันนี้ก็เลยจะเป็น
อ๋อ
ส่วนที่เรามองว่ามันเป็นโอกาสทั้งของพฤกษาเองก็ โรงงานเขา สี่จุดสี่ ล้านตันเนี่ยปีหนึ่งเขาใช้ capacity ที่ใช้เสิร์ฟของตัวเองอยู่ประมาณสักครึ่งหนึ่ง สองพัน
อ๋อ
สองพัน ล้านบาท
ครับ
นะครับพฤกษาก็มองว่าตรงนี้ก็จะเป็นโอกาสที่ตัวตัวเขามี fully automated machine นะครับที่เป็น technology oriented แล้วก็มี capacity เหลือส่วนของเราเนี่ย มีความสามารถในเรื่องของการทำตลาดในการขายค่อนข้างดีนะครับมีความต้องการที่จะต้องการ
ครับ
capacity เพิ่มถ้าไม่ขยายโรงงานเองใช้เงินลงทุนเองก็ต้องต้องหานะครับ partner ซึ่งตอนนี้ก็เป็น the right match ที่เรา
ครับ
จับกันได้นะครับเป็นเกิดเป็นดีลนี้ขึ้นมาครับ
อืม ครับเพราะฉะนั้นมันหมายความว่า เมื่อเอาเมื่อเอารายได้ของเราประกบกับรายได้ของตัว Precast ตัวนี้เนี่ย In- Indo Precast ตัวนี้เข้าไปเนี่ย มันก็หมายความว่าตัว Indo Precast ตัวนี้จะมีรายได้เพิ่มขึ้นมาเท่าตัวเป็นไปได้ไหมฮะ
อ๋อถูกต้องครับอ่าอย่างนี้ครับคุณรณกิจของ Inno Precast เนี่ยเขามี ผลิตที่เสิร์ฟให้กับทางพฤกษาอยู่แล้วประมาณปีละ สองพัน ล้านนะครับพฤกษาเองก็เริ่มทำตลาดก่อนที่จะมาคุยกับเราในพฤกษาเองเริ่มทำตลาดไปขายให้กับ
ครับ
external party นะครับเขาก็จะมี backlog ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยอยู่แล้ว ห้าร้อย ล้านบาท
ครับ
นะครับอันที่เรามองก็คือทาง GEL เองก็น่าจะสามารถเพิ่มยอดขายนอกเหนือจากที่ GEL ขายเองนะครับให้กับทาง Inno Precast ได้อีกประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อยล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นตัว Inno เนี่ยก็จะมีรายได้อยู่ประมาณ สองพัน กว่าล้านถึง สามพัน ล้านบาทนะครับที่เรามองก็คือ
ครับ
สามพัน ตัว GEL เองเนี่ย ก็จะสามารถเรียกว่า double ยอดขายของตัวเองในปีนี้
ครับ อืม
นะครับเมื่อเมื่อเกิดดีลนี้ที่เราเข้าไป take ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ Inno Precast เนี่ยครับ
ครับ ครับ ก็คือเรากล้ารับออเดอร์แล้วล่ะตอนนี้
ถูกครับใช่ครับคุณรณกฤต
เพราะว่าเรามี capacity ที่อยู่ในมือแล้ว สี่ห้าพันล้าน
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับแล้วก็ที่ที่ที่เสน่ห์ของดีลนี้อีกอันหนึ่งก็คือพอเรามี capacity ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยในเรื่องของอำนาจการต่อรองในเรื่องของการผลิตที่มี economy of scale นะครับ
อืม
มันจะทำให้ต้นทุนของบริษัทโดยรวมเนี่ยลดลง
ครับ
นะครับงั้น stakeholder ที่เข้ามาทำเนี่ยลูกค้าที่เข้ามาคุยกับเราเนี่ยก็ benefit ไปด้วยในส่วนนี้
ครับ
นะครับเพราะมันก็จะเป็นการที่ บริษัทสามารถไปเสิร์ฟลูกค้าได้ ดีขึ้นนะครับแล้วก็ทุกๆคนก็
ครับ
เรียกได้ว่าได้ประโยชน์จากธุรกรรมนี้ทั้งหมดเลยนะครับ
อ่า ผมผมคิดอ่าอย่างนี้เพราะเราถือห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นในงบรายได้มันจะมาโชว์ใน GEL เลย
ถูกต้องครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเอา GEL ไม่ทำอะไรเนี่ยเท่ากับว่าอยู่ๆจะมีรายได้จาก จากตัว InnoPrecast เข้ามาเลยเนี่ยในปีเนี้ยทันทีเลยก็คือสองพันล้าน
ที่เราบวกกับ backlog ที่ที่เขามีอยู่แล้วก็อย่างน้อย
อ่า
สองพันห้าร้อย ล้านแล้วครับก็บวกที่
ครับ
GEL จะใส่เข้าไปอีกใช่ถูกต้องครับอย่างน้อยมีแล้วแน่ๆ
ครับ
สองพันห้าร้อย ครับ
อ่าอย่างน้อยมีแล้วสองพันห้าเพราะฉะนั้นเท่ากับว่า
ใช่ครับ
ถ้ารวมกับ GEL อาจจะสมมติสมมติรวมกับรายได้รายได้ GEL ปัจจุบันเนี่ยที่ยังไม่ไม่รวมอันใหม่นะ ก็เท่ากับว่าสองพันห้าบวกเข้าไปในใน
ครับ
GEL
ครับถูกต้องครับ
ใช่ไหมฮะ แล้วถ้าเกิดว่า GEL บอกว่ามีรับลูกค้าได้เต็มที่ประมาณสักสองสามพันล้านเนี่ย นั่นหมายความตามข่าวที่ให้เลยก็คืออาจจะบวกเข้ามาห้าหกพันล้านเลยอะฮะ
ครับ ถูกต้องครับ GEL ก็มองว่าในปีปีนี้นะครับ
อ่า
สองพันห้าร้อยสิบหก เนี่ยเรา คาดว่าจะมีรายได้มากกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยคิดว่าน่าจะประมาณสองเท่าเลยครับ
ครับทีนี้เนี่ย ผมไปดูงบของตัว InnoPrecast เนี่ย ในแง่ของ bottom line ยังไม่สวยเท่าไหร่ นะฮะ เอ่อทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเข้าเราเรามาช่วยเขาทำแล้วเนี่ยเราคิดว่า bottom line มันจะมี net margin ดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนฮะพอจะบอกเป็นไอเดียได้ไหม
นี่เลยครับ ตรงนี้ครับคือ key point ครับคุณรณกฤตก็คือ
ครับ
Inno Precast เขาใช้ capacity อยู่ประมาณ ห้าสิบ
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อ่า
ถ้าเราสามารถ up ขึ้นเข้าไปซึ่งปีนี้เรามองว่าน่าจะได้ถึง เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อ่า
ตัว เอส จี แอนด์ เอ มันจะยัง remain คงที่
เท่าเดิม
เพราะฉะนั้น ต้นทุนมันจะลดต่ำลงอย่างมีนัยสำคัญที่เหลือที่ทำได้เนี่ยมันจะกลายเป็น net profit ครับ
ครับ
มันก็จะอย่างที่คุณรณกฤษพูดถูกต้องมันจะ attractive ขึ้นมาทันทีเลยนะครับมันเหมือนเรา
อืม
operate อยู่บนอ่าโรงงานที่ไม่มีต้นทุนแล้วไม่มีโสหุ้ยแล้วผมเรียนอย่างนั้นละกัน
ฮะ
นะครับครับผม
ก็แสดงว่าตัว ตัว Precast ที่เข้ามาใหม่ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ ให้ทั้งในเรื่องของรายได้ที่เติบโตขึ้น อย่างก้าวกระโดดใน GEL ใช่ไหมฮะ
ครับ
รวมทั้งเพิ่ม อัตราส่วนกำไร GEL ให้สูงขึ้นด้วย
ถูกต้องเลยครับ
นะฮะ เอ่อผมมานั่งดูอย่างอย่าง GEL เนี่ย ธุรกิจเดิมของ GEL เนี่ยนะครับก็มีทั้งคอนกรีตอยู่แล้ว
ครับผม
นะครับ เอ่อเอากลับมาที่ธุรกิจเดิมของ GEL หน่อยว่า
ครับ
ถ้าเราไปอย่าง normal operation
ครับ
ธุรกิจ GEL ในปี หกหก เนี่ย มันมีโอกาสจะเติบโตได้ มากน้อยแค่ไหนเอาทุกเอาของเดิมหมดนะยังไม่นับไปเทคตัวอื่นเข้ามานะฮะ
เข้าใจครับเพราะฉะนั้นในปีหกห้าที่ผ่านมาเนี่ย แค่เราดูที่เก้าเดือนที่เรารายงานตลาดหลักทรัพย์เนี่ยรายได้ของเราก็มากกว่าในอดีตที่เราทำมาค่อนข้างเยอะแล้วมันแตะ สองพัน ล้านแล้ว
ครับ
เก้าเดือนนะครับ
ครับ
อันใน พอครบปีเนี่ยเราก็คาดว่ารายได้เราก็ถ้าตาม proportionate มันก็จะขึ้นมาอยู่ประมาณ สองพันหกร้อย สองพันแปดร้อยล้านซึ่งถือว่าสูงสุดที่เราเคยทำมานะครับอันนี้
ครับ ฮะ ฮะ
มันแบ่งได้เป็นสองฝั่งครับคุณรณกฤษฝั่งแรกก็คือเป็นธุรกิจเดิมที่เกี่ยวกับพวกเสาเข็ม precast นะครับ
ครับ อ่า
post tension
อืม
อ่าเป็นวัสดุก่อสร้างเดิมนะครับเป็นผู้ผลิตวัสดุก่อสร้าง
ครับ
อีกส่วนหนึ่งที่เรา diversify เพิ่มขึ้นมาหลังจากที่มันมีประเด็นเรื่องโควิดนะครับ
ครับ
เราก็มารับงานที่เป็น subcontractor ของภาครัฐมากขึ้น
อืม
นะครับเพื่อให้เกิดความแน่นอนในการได้รายได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้รายได้เราโตเติบโตขึ้นมาอย่างก้าวกระโดด
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นที่เรามองในปีหน้าเนี่ยเราก็มองว่ายอดขายเราจะมากกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาอีกครับ
ครับหลายเท่าเลย นะฮะ
ก็อย่างน้อยขึ้นมาอีก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รวมกับของ
ฮะ
Inno Precast ที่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 เราจะรับบวกเข้ามาเพราะฉะนั้นพอรวมกันเนี่ยมันก็เลยจะได้อยู่ประมาณสองเท่ากับของเดิมเลยครับ
อืม อืมอืมทีนี้ผมกลับมาที่เดี๋ยวนะฮะในปีหกห้าเนี่ยเท่ากับว่าโอเคผลประกอบการก็ยัง ยังไม่ดีเท่าไหร่อยู่แล้วปีหกห้าใช่ไหมขายแค่ไตรมาสเดียวใช่ไหมฮะ
ต้องต้องเรียนว่าปรับตัวดีขึ้นกว่าเดิมอย่างมีนัยสำคัญต้องเรียนอย่างนี้ดีกว่า
อ่า อ่า แต่ว่า
นะครับ
มีนัยสำคัญหมายความว่าจะเป็นปีหกหกจริงไหมฮะ
ที่ที่ คิว สี่ ของหกห้าเนี่ยครับหมายถึงว่าประกอบการทั้งปีเมื่อเทียบกับปีหกสี่เนี่ย
อ๋อ ฮะ
เมื่อเทียบกันแล้วเนี่ยปีหกห้าจะถือว่าปรับตัวดีขึ้นครับ
กับปีหกห้านี่กลับมาดีขึ้นด้วยอะฮะ
ครับผมดีขึ้นด้วยครับ
เพราะว่าในสามไตรมาสแรกของปีหกห้าเนี่ยยัง ยังลดลงอยู่
ใช่ใช่พอดีระหว่างปี หกห้าเนี่ย GEL มีการไปออกเพิ่มทุนเป็น right offering นะครับเราก็นำเงินของผู้ถือหุ้นท่านมาเนี่ยมาแก้ปัญหาสภาพคล่องของบริษัท
ครับ
แล้วก็เพิ่มรายได้
อืม
ผมพยายามจะเน้นในด้านนี้เพราะว่ามันจะมองเห็นได้อย่างเป็นรูปธรรมว่ารายได้ของเราเพิ่มขึ้นมาเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้านี้เยอะมากครับ
ครับ
เพราะอย่างที่ผมเรียนเรามีธุรกิจที่เรา run เพิ่มของตัว
ครับ
งานที่เราไปรับ subcontractor เป็นของราชการมานะครับ ตัวนี้มาเพิ่มรายได้เพราะฉะนั้นมันก็เลยช่วยเสริมในเรื่องของการลดโสหุ้ยลงหรือพูดง่ายๆแชร์โสหุ้ยไปนะครับ
อืม คุณวิชัยกำลังจะบอกว่าไตรมาสสี่ปีหกห้านี่มีตัวเลขที่น่าสนใจ
น่าสนใจครับ
น่าสนใจใช่ไหมฮะ โอเค
ครับ
แล้วก็ส่วนไตรไตรส่วนปีหกนี่คือตัวเลขน่าน่าจะทิ้งขาดเลย
เห็นด้วยครับเราเห็นนี้เป็นแผนที่เราวางไว้นี่มันจะเปลี่ยนเป็น
ใช่ไหมฮะ
transform เรากลับมาเป็น new GEL เลยครับ
ไม่น่าเราไม่น่าจะเห็นตัวเลขแดงๆแล้วใช่ไหมฮะในปีหกหก
<laughs> ก็อันนี้เป็นแผนนะครับใช่ครับเราเรามองว่าอย่าเอาง่ายๆธุรกิจของอินโนพรีคาสที่จะทำ
เป็นแผน
สามพัน ล้านเนี่ยพอเราเอ่อ operate ทุกอันสมมุติยอดขายมามี net profit อยู่ประมาณสอง digit นะครับ
ครับ
มันก็มันก็ที่ที่เพิ่มขึ้นมานี่มันก็จะขึ้นมาค่อนข้างเป็นเป็นหลักหลายร้อยล้านนะครับ
อืม
ครับผม
นะครับ เพราะฉะนั้นก็ก็ถือว่า ถือว่า turnaround เต็มตัวแหละคราวนี้
ครับผม
นะฮะ ก็เป็นข่าวดีนะฮะเดี๋ยวเราอาจ
ขอบพระคุณครับคุณวรรณกฤษ
อาจจะเอ่อพา investor ไปเยี่ยมชมโรงงานของ
โหด้วยความยินดีเลยครับ
GEL หน่อยนะฮะเพราะว่า
ครับขอขออนุญาตเรียนเพิ่มเติมกับโรงงานของทางอินโนพรีคาสเนี่ยนะครับเขาเป็น
ครับ
fully automate แล้วก็
ครับ
มันจะมีประเด็นในเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่เขาเป็นผู้นำในการการตลาดในเรื่องของคาร์บอนอ่าเครดิตนะครับเขามีพวก
คาร์บอนเครดิต
low อ่าอ่าอ่า low carbon concrete นะครับเป็นเจ้าแรกที่นำมาใช้เทคโนโลยีนี้แล้วก็มีในเรื่องของ
ครับ ครับ
Green Factory นะครับตัว
ครับ
fully automation ของเขาเนี่ยทำให้ cost มันลดลงอย่างมีนัยสำคัญและอันนี้เป็นสิ่งที่เรามองว่าเป็น advantage ที่ GEL เนี่ยเข้าไปได้ facility นี้มา operate เลยครับ
โอ้ ผมฟังดูแล้วผมผมตื่นเต้นทีเดียวครับ กับการที่ GEL เนี่ย สามารถที่จะเข้าไป take ตัว Inno Precast ตัวนี้มาได้ แล้วก็ทำให้ตัวบริษัทเองเนี่ย turnaround ได้อย่างชัดเจนนะครับ ก็หวังว่าเดี๋ยวเราคงเอ่อมีอะไรคืบหน้าเราไว้คุยกัน แล้วก็เดี๋ยวอาจจะเรียนเชิญว่าจะขอให้พา investor เข้าไปเยี่ยมชมโรงงานกัน
ขอด้วยความยินดีครับคุณรณกฤษครับ
นะครับ ครับขอบคุณมากครับคุณวิทิชัยครับ
ขอบพระคุณครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ นักลงทุนนะฮะ นักลงทุนที่เป็น วี ไอ พี ของเราเนี่ย ผมต้องบอกว่าเดี๋ยวผมอาจจะพาไปชมโรงงานของ GEL